สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลไทยลีกคู่คืนวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มนะครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกหลังกลับมาจากเบรกทีมชาติของทางฝั่ง BG กับตราดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมคู่ที่ 2 ของวันนี้ต่อจากเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เสมอกับทางเชียงรายไปนะครับก็ถือว่า BG comeback มาได้สวยนะครับหลังจากเบรกทีมชาติวันนี้ชนะไปอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยมีอะไรรายละเอียดอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ11 ตัวจริงในเกมวันนี้ฝั่ง BG เจ้าบ้านมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมกองหลัง 3 คนวิกเตอร์คาโดโซชินภัทรลีอชนภัทรบัวพันธ์วิงแบ็กฝั่งซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครวิงแบ็กฝั่งขวาวาริชชูทองกองกลาง 3 คนสารัตอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติเฟดดี้อวาเรสส่วนกองหน้า 2 คนเป็นเจนรบสัมภาวดีจับคู่กับดานิโลอาเวสก็ถือว่าเป็นชุดที่ทาง BG เนี่ยกลับจากเบรกทีมชาติมาดูจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับบวกกับการมี ACL กลางสัปดาห์ด้วยเนี่ยทำให้ทางโค้ชธงตัดสินใจ rotation ค่อนข้างเยอะนะครับตัวสำรองในวันนี้เนี่ยเป็นตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชนาทิพย์สงกสินจักรพันธ์ไพสุวรรณ ทางอิกอร์เซเกเยฟนะครับก็รวมไปถึงทางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลด้วยนะครับเรียกได้ว่าสำรองเนี่ยเก็บไว้เจอใน ACL เลยก็ว่าได้นะครับส่วนแกนหลักๆที่มีอยู่ก็จะมีแค่สารัตอยู่เย็นคนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งตราด FC มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูวรวุฒิสุขุนากองหลัง 4 คนจอเก้ฟิลิเป้จับคู่ทิตวีอักษรศรีแบ็กซ้ายพระดอนพัฒนผลแบ็กขวาธนาเศรษฐ์สุจริตกองกลาง 3 คนมีรังสรรค์วิรุฬห์ศรีพรปีชาจารุนัยสันติภาพราชนิยมส่วนสามประสานเกมลุกมีลิดอร์โคเฮนยัสลามีปินโตและอิวันโดเปาลิสตาก็ถือว่าเป็นชุดที่ full team เลยนะครับสำหรับทางฝั่งตราด FC สำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ 20 นาทีแรกของเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ทั้ง2ทีมค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่นะครับก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนักว่าทั้ง2ทีมนะใครดีกว่ากันนะครับแล้วก็เกมรุกของทางฝั่ง BG เนี่ยช่วงต้นเกมกว่าจะมีโอกาสยิงครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นนาทีที่ 13 เลยนะครับเป็นจังหวะยิงของดานิโลอัลเวสยิงไปก็เข้ามือทางวรวุฒิสุกุณานะครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากแต่ว่าเป็นโอกาสยิงครั้งแรกไปนะครับส่วนทางตราดเนี่ยโอกาสขึ้นมาในช่วง 20 นาทีแรกก็มีมาเรื่อยๆนะครับจากทางฝั่งของลิโดโคเฮนก็จะมาเยอะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอเขานำบอลขึ้นมาแล้วพอเปิดเข้าในเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนที่เข้าทำสักเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นจะประมาณนี้นะครับใน 20 นาทีแรกแล้วก็พอผ่าน 20 นาทีแรกไปเนี่ยเกมของ BG ก็เริ่มจะดูดีกว่าแล้วก็มาออกนำได้นะครับในนาที 22 จังหวะที่ธนภัทรบัวพันธ์นะครับแทงบอลมาตรงกลางนะครับไหลออกมาทางขวานะครับเป็นสารัชอยู่เย็นเก็บบอลได้แล้วก็ได้จังหวะเปิดเข้าในนะครับก็เป็นดานิโลอัลเวสที่อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็ชาร์จเข้าไปทำให้ BG ออกนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกมที่ BG เริ่มดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับตราดเริ่มจะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะครับ ก็โอกาสที่น่าสนใจหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนาทีที่ 27 นะครับสารัชอยู่เย็นแทงบอลมาให้กับทางวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับได้ยิงก็ติดเซฟของวรุษศรีสุภาวรุษสุขุนานะครับขออภัยจังหวะนี้ไปนะครับก็ได้เซฟไปนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีจังหวะที่เป็นจังหวะที่นำไปสู่ประตูนะครับจากจังหวะบีบของดานิโล อัลเวสนะครับไล่ pressing ผู้รักษาประตูอย่างวรวุฒิสุขุนานะครับทำให้เขาเนี่ยต้องเตะบอลลูกนี้ออกหลังไปแล้วก็เป็นในนาทีที่ 39เนี่ยจังหวะที่สารัชอยู่เย็นได้เตะมุมจากทางฝั่งขวาเข้าไปนะครับเป็นเจนลบสำเภาดีได้โขกลูกนี้ก็เป็นลูก 2-0 ไปนะครับในนาทีที่ 39 ก่อนจบครึ่งแรกประมาณ 5 นาทีนะครับเรียกได้ว่าหลังจากนั้น BG ก็เล่นด้วยความสบายแล้วก็ยันอยู่จนจบครึ่งแรกนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ BG ลงมาก็ค่อนข้างผ่อนเกมพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสารัชออกเลยหลังผ่านไป 50 นาทีนะครับแล้วก็ส่งฉัตรมงคลทองคีรีลงมานะครับก็เรียกว่าเป็นการเก็บสภาพความสดไว้เพื่อเล่นกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็ทางฝั่งของตราดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งด้วยนะครับส่งเรืองยศกับมารุตลงมาแก้เกมแต่ก็เกมไม่ได้กระเตื้องขึ้นสักเท่าไหร่แล้วก็รูปเกมเนี่ยเกมรุกหนักกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยนะครับเรียกได้ว่าโอกาสขึ้นมาเนี่ยแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถือว่าทาง BG เนี่ยในนาทีที่ 60 มีการเปลี่ยนตัวอีก1ชุดนะครับมีส่งอีกอร์ซิกเยฟกับชนาทิพย์นะครับลงมาเรียกได้ว่าเคาะสนิมกันนะครับในเกมครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วก็มาบวกเพิ่มได้อีก1ลูกในนาทีที่ 63 นะครับจังหวะที่เฟดดี้วอลเลสนะครับมีโอกาสได้ยิงแล้วก็วรวุฒิสุขุนาเซฟนะครับแล้วก็บอลไปเข้าทางชนาทิพย์นะครับตัวสำรองลงมาแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปได้จังหวะนี้นะครับก็เป็น3-0ในเกมวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทาง BG ก็ถือว่ามีโอกาสอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่พอลากขึ้นมาแล้วเนี่ยจังหวะจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ไม่ดีพอนะครับเลยไม่มีประตูเพิ่มแล้วก็จบเกมวันนี้ไป BG เปิดบ้านเอาชนะทางตราดไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับสรุปประเด็นภาพรวมวันนี้ที่สิ่งที่เราได้เห็นกันก็ประเด็นแรกนะครับก็เกมรับของตราดวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องนำมาพูดเป็นสิ่งแรกนะครับก็เป็นส่วนสำคัญในการนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทีมในวันนี้เลยนะครับเกมรับของตราดเนี่ยทั้ง4คนเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นความละเอียดเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยแล้วก็ในส่วนของการเล่นเป็นทีมเนี่ยวันนี้ก็ทำได้ไม่ดีนะครับก็ทำให้เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยสกอร์มาขาดนะครับแล้วครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ดีขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาโดนเพิ่มอีก1ลูกนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดหลักๆเลยของเกมวันนี้นะครับประเด็นแรกส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกมรุกนะครับตราดวันนี้เนี่ยพอเกมรับไม่ดีแล้วเนี่ยเกมรุกก็พึ่งไม่ได้อีกนะครับในวันนี้ตัวต่างชาติอย่างลิดอร์โคเฮนกับอีวันโดเปาลิสตารวมไปถึงอิสลามีปินโตเนี่ย3คนเรียกได้ว่าเชื่อมกันไม่ติดเลยแล้วก็การเล่นแม้จะไปคนเดียวเนี่ยก็มักจะทำได้ไม่ดีนะครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลังเนี่ยส่งคนอื่นๆลงมาอย่างณัฐวุฒิรวมไปถึงทางสลาวุธเนี่ยลงมาก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่นักนะครับลงไปพอ เกมรุกไม่มาเกมรับไม่ดีก็เป็นสิ่งที่อะไรก็ไม่ดีไปหมดนะครับวันนี้ทำให้ตราดแพ้ไปนะครับส่วนทางฝั่ง BG เนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นวันนี้ก็น่าสนใจเนี่ยก็จะมีทางชนาธิปนะครับที่ลงมาในครึ่งหลังก็เรียกได้ว่าเกรดความห่างเนี่ยตอนแรกที่ดูห่างไปแล้วก็ดูจะห่างขึ้นไปอีกนะครับในเกมวันนี้เนี่ยชนาธิปลงมาเหมือนเป็นบอลคนละคลาสกันเลยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งวันนี้ที่อยากจะเสริมก็จะเป็นทางฟอร์มของดานิโล อัลเวสนะครับก็เรียกได้ว่าพอเป็นเกม ACL เนี่ยก็จะมีเสียงวิจารณ์เขานะครับว่าเล่นได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับแต่พอเป็นเกรดทีมไทยลีกเวลาเจอกันแล้วคุณภาพของฝั่ง BG เนี่ยเหนือกว่าแล้วดานิโลเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลูกขยันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีส่วนสำคัญในการมีประตูในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นระดับไทยลีกเนี่ยดานิโลน่าจะเล่นได้ดีอยู่นะครับในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมีประเด็นประมาณนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ